สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้เราไปที่วัดตรีวิสุทธิธรรมมานะคะ โทรไปจองรอบขึ้นกราบนะคะ คือไป วันอังคารที่ 7 รอบกราบ 11:30 นนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรจองไว้ให้นะคะ แล้วก็การไปเนี่ยนะคะ เราจะต้อง แต่งตัวสุภาพ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีมีชุดขาวก็ใส่ชุดขาวไปเลยค่ะ ง่ายไม่ต้องมีอะไรวุ่นวาย หรือว่าต้องไปเปลี่ยนชุดที่นั่น ถ้าชุดไม่เรียบร้อยนะคะ ทางวัดก็จะมีชุดขาวให้เปลี่ยนนะคะ ผู้หญิงก็จะต้องใส่กระโปรงนะคะ หรือว่าชุดปฏิบัติธรรมแบบใส่ผ้าถุงอะค่ะ บางทีใส่กระโปรงไปบางทีก็ไม่ผ่านต้องเอาผ้าถุงนุ่งใส่ไปด้วยนะคะ ก็ ค่อนข้างจะรายละเอียดเยอะ แล้วก็เสื้อที่มีรูๆหรือว่าลายฉลุอะไรโป๊ะๆก็ไม่ได้นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็เตรียมชุดขาวไปสวมทับก็ได้นะคะที่นั่น แล้วก็โทรศัพท์มือถือก็ห้ามพกเข้าไปนะคะ ต้องเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์ หรือว่าเก็บไว้ที่รถส่วนตัวนะคะ เวลาขึ้นกราบก็จะมีการบูชาพวงมาลัยนะคะ พวงละ 80 บาท แล้วก็มีการนั่งสมาธิรอต้องไปถึงก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมรอนะคะ ช่วงเราก่อนขึ้นกราบช่วงนั้นเขามีการสวด ถึงพระรัตนตรัยกันด้วยก็ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พานำสวด แล้วก็ให้เราเนี่ยต่อแถว แล้วก็ขึ้นกราบ ใครที่มีอะไรมาถวายก็สามารถใส่ซองหรือว่าใส่พานแล้วก็ถวายได้นะคะ ท่านก็จะสวดแล้วก็ให้พร เสร็จแล้วท่านก็จะเทศแป๊บนึง แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยยกมือขึ้นถามได้คนละ1ข้อนะคะ ก็คือยกพร้อมกันเลยนะคะ แล้วท่านก็จะชี้เองนะคะว่าถามใคร แล้ววันนั้นไปคือท่านชี้ถามเราคนแรกเลยค่ะ หัวใจมันก็เต้นตึ๊กขึ้นมานะคะ แล้วก็ อยากจะทราบเรื่อง การปฏิบัติผลการปฏิบัติ แล้วก็ ยังติดอะไรอยู่อะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ท่านก็เมตตาสอนนะคะว่า คือประสบการณ์แบบว่าสอนกันแบบว่ารู้วาระจิต รู้ขนาดจิตเลยอะ คือแบบว่าท่านสอนนะคะว่า จิตมันยังมีอาการสับสาย ต้องให้มันนิ่งเป็นเสาเลยนะคะ แล้วก็ให้เห็นการเกิดดับหนึ่งขณะ หนึ่งขณะนะคะ อันนี้ถึงจะหลุดรอดไปได้ แล้วท่านก็ ตอบคำถามญาติโยมคนที่2คนที่3คนที่4แล้วก็ ขณะเวลานั้นเราก็ปฏิบัติไปด้วยก็คือ ดู ทำตามที่ท่านบอกเลยนะคะ ก็คือทำให้ใจเป็นหนึ่ง เราก็เดินสภาวะเลย คือตอนนั้นตื่นเต้นมันก็เลยสับสายนิดนึง เราก็เข้าสภาวะที่แบบว่าจิตเป็นหนึ่ง จิตเป็นเอกนะคะ ก็คือสภาวะรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็ไล่ที่ฌาน4ขึ้นมา ปุ๊บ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  พอมันเต็มรอบอะ เราก็เห็นว่า เห็นถึงแบบจิตของหลวงพ่ออะไรเงี้ย แล้วก็จิตถึงเราได้ เริ่มมีการขยายของจิตก็คือเป็นการสอนแบบ จิตสู่จิตเลยนะคะ แล้วขณะที่จิตเรามีอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ ขยายการรับรู้ รู้สึกตัวทั่วพร้อม หลวงพ่อก็หันมา อย่างนั้นแหละ ให้มันรู้แบบว่า รู้หนึ่งขณะ รู้อย่างนี้แหละ ไม่ติดอะไร ก็คือไม่ติดอะไรแล้ว รู้แบบนี้แหละ ไม่ติดอะไรแล้ว คือรู้ปุ๊บ พอมีกิเลส คือเขาเรียกว่าอาการอารมณ์อะไรเกิดขึ้นผุดขึ้นปุ๊บเงี้ย แล้วเรารู้ตัวทันภายใน1หรือ2วิเนี่ย รู้ขณะมันเกิดเนี่ย ฟื้นแล้วมันค่อยๆซ่านเงี้ย แล้วเราก็มาจับที่ฐานกายหรือว่าฐานเวทนารู้สึกตัวทั่วพร้อม ท่านก็บอกให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างนี้แหละ อย่างเงี้ย คือแบบจี้ทุกขณะเลยอะ ท่านรู้แม้กระทั่งว่าจิตเราเกิดขึ้น จิตเราดับยังไง คือท่าน มันปาฏิหาริย์นะ แต่ก็เหมือนกับว่าท่านรู้วาระจิตของเรา แล้วเราก็พยายามฝึกตามที่ท่านบอก พอเราทำได้ท่านก็มาชี้ให้เห็นเงี้ย อันนี้ก็คือประสบการณ์ของผู้ที่ อยากจะไปสอบอารมณ์ หรือว่าไปส่งสภาวะธรรมนะคะ ก็แนะนำให้ไปกราบหลวงพ่อไก่นะคะ สอนกันแบบตัวต่อตัวกันแบบวินาทีต่อวินาทีจิตเกิดดับเลยนะคะ แบบว่าจิตเกิดขึ้นปุ๊บระลึกรู้สึกตัว อาการดับมัน ให้เห็นคาตาอย่างนั้นอะคือก่อนขึ้นกราบก็มีการฝึกสมาธิในเบื้องต้นแล้ว พอไปนั่งสมาธิหรือว่าฝึกสมาธิระลึกรู้สึกตามแบบว่าไม่ได้หลับตานะคะ คือเข้าสมาธิแล้วเห็นจิตเกิดดับขณะลืมตาอย่างนี้เลย ขณะฟังท่านเทศไปเนี่ย เห็นเกิดดับปุ๊บแล้วก็ดับเลยเงี้ย ท่านก็ชี้ให้เห็นเป็นอย่างนี้ อาการอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ให้อยู่กับรู้ ให้อยู่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ให้มันเห็นเกิดหนึ่งขณะแล้วดับไม่ติดเลยเงี้ย ขณะเราทำปุ๊บท่านชี้เห็นเลย โอ้โหแบบ สุดยอดเลย ก็คือมันเพิ่มความมั่นใจให้เราว่าสิ่งที่เราฝึกมาเนี่ย มันประสบผลอย่างนี้นะ ผลของการฝึกก็คือแบบนี้ เห็นจิตเกิดดับ ดับคาตา แล้วก็ให้มันเกิดแค่หนึ่งขณะ ผุดขึ้นเกิดปุ๊บว่ารู้แล้วว่าเป็น โลภก็รู้ว่าโลภ หลงก็รู้ว่าหลง แล้วก็คลายออก อันนี้ก็คือผู้ไม่ติดในอารมณ์นะคะ ผู้ไม่ยึดไม่ติด รู้แล้วก็ละ รู้แล้วก็ดับ ดับคาตาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่า ผลของการปฏิบัติธรรมนะคะ อันนี้ก็เอามาเล่าขยายความกันนะคะ ส่วนใครที่ติดตามในเรื่องคอร์สการปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าสนใจเรื่องเนสัญชิกเนี่ย เขาจะมีไลน์กลุ่มของการปฏิบัติธรรมที่นั่นก็สามารถเข้าไป ในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็ มีการจองหรือว่าข่าวคราวการเนสัญชิก หรือว่าคอร์สการปฏิบัติธรรมสั้นๆ แล้วก็มีเรื่องคอร์สการปฏิบัติธรรมเพื่อการรักษาเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ยาให้กินนะคะ ก็ไม่ได้เรียกค่าใช้จ่ายว่าค่ารักษาอะไรเท่าไหร่นะคะ ไปบวชปฏิบัติธรรมแล้วก็มีรักษาด้วยหลายคอร์สก็คือมีทั้งรักษาและปฏิบัติธรรมด้วย2อย่าง ก็ติดตามได้ใน เพจ Facebook วัดตรีวิสุทธิธรรมนะคะ แล้วก็ไลน์กลุ่มในกลุ่มปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะมีอาคารสุธรรมมา แล้วก็ในส่วนของการบวชแก้กรรมหรือว่าบวชรักษาโรค ส่วนใหญ่ก็ ต้องรักษาควบคู่กันไปนะคะโรคเจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ย แล้วก็โรคที่มาเกี่ยวเนื่องกับพวกสัมภเวสีก็หรือว่าโรคที่เราเป็นความดันเบาหวานหัวใจเงี้ย ก็จะใช้การปฏิบัติธรรมด้วยรักษาศีลแปดด้วย แล้วก็กินยาไปด้วยนะคะ ควบคู่กันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของ แพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็มีคลินิก แล้วก็มีหมอ แล้วก็มีใบรับรองแพทย์หลายๆหน่วยงานนะคะ แล้วก็ หลายหน่วยงานนะคะ ที่เข้าไป support แล้วก็ดูแลแต่หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของ ศิษยานุศิษย์นะคะ ที่เขาช่วยกันสร้างทำนุบำรุง แล้วก็จะมีเรื่องของ พระเจดีย์นะคะ ที่กำลังสร้างอยู่ยอดนี่ก็หลายร้อยล้านอยู่เหมือนกัน100 กว่าล้านนะคะ ก็ช่วยกันหลายปีแล้วก็รอคอยนะคะ ว่าเมื่อไรจะเสร็จนะคะ อันนี้ก็ มาบอกบุญกันนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ